มานี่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 มามามาตรงที่กูยืนอยู่
เฮ้ย บอล เตรียมใจเย็นพอพอเดี๋ยวมันตื่น
มา
ไม่ไม่ผมยิงบ้านเฉย
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันตื่น
มา มานี่มานี่นี่เอ้ยป่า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 ลงปีนหน้าต่างเข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งดิเห็นยังเห็นยังเห็น
ๆยังไม่ตื่น
อะ
ยังเห็นยังอันนี้
ตื่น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 
สวัสดี สวัสดีช่องซ่อมประตู
ดึงดึงดึง
ไม่ยิงเหรอ
ดึงดึงดึง
อันนี้ ไม่ยิงจริงเหรอ
เฮ้ยอย่าพึ่งนะ
เอ้ยไม่ยิงนะนี่ขยับแล้วขยับแล้วเอ้ยลุกขึ้นแล้ว
ไอ้นอนนอน
เฮ้ยเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยวิชาเส้าลิ้นวิชาเส้าลิ้น
อืม
ถอยแล้วถอยแล้ว พี่
I need a weapon.
เฮ้ยมันเพิ่งลง
เพิ่งดูมาใหม่แก๊งใหม่
สวยบอล บ้านบ้านกูเหมือนมีคนลงนะ เทียมเห็นบ้านแถวบ้านผมไหม
เดี๋ยวผมดูกัน โอ้ยมีมีมี อยู่นี่อยู่นี่
กูยิงช่างน้อง
Marked a location.
กูยิงช่างซ่อมตางเลยสอง
อยู่ชั้นล่างป๋า เสื้อขาวขาวแดง
โอเคตัวเดียวกันเลยทั้งนั้นนะ ล่วงล่วงไหม
ยังเติมกระสุนอยู่บอล
ล่วงไหมป๋า ข้างใน
ผมล็อกให้ตรงประตูล็อกให้ออกแล้ว
หลัง
โอเค
เอ้ยหลังอีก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 ตัวนึงหลังอีกตัวนึง
Enemies ahead!
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ mark อยู่
เอาไหมเอาดิ
นั่นแหละที่ไหน
Enemies ahead!
ไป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 กูมีเกาะแล้วกูมีเกาะกูมีเกาะเอาได้เอาได้
เออเข้าดิ
เอาก่อนเลย
เดี๋ยวตามไปตามไป
ไปด้วยในบ้านต่อนะข้างบนว่ะ บ้านบนเหรอ
ไม่ใช่บ้านนี้กะบอล
บนว่ะป๋า ข้างบนนี่ว่ะเหลืองบน
เออบ้านข้างบน
เฮ้ยวิ่งอยู่ข้างล่างก็มีกว่าบอทเหรอ
กูหลายตัวนี่ โอ้ไม่ได้สักตัวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้บอท
มีใครให้ผมยิงบ้าง
เดี๋ยวตัวนึงว่ะ
Enemies ahead!
เฮ้ยบ้านนั้นอยู่ ว่ะ
Enemies ahead!
เตรียมช่างซ่อมหน้าต่างอยู่พี่
ฮะ
เปล่าเลยป๋าเปล่าเลยว่าเอาได้อยู่ เฮ้ยนี่ปลาปลาอยู่ในห้องห้องห้องซ้ายซ้ายมือ
ห้องซ้ายห้องซ้าย
รอได้เติมแล้วเติมสุดแล้วเติมสุดแล้วนี่แน่
<laughs> ลูกเดียว
นี่แน่
อืม
พอให้นัดเดียวให้นัดเดียว
เติมกระสุนเหรอ
แต่กระสุนพอดี
สายจั่วสายจั่ว
เฮ้ยเดี๋ยวเกินไม่ได้ยิงแล้วเก็บของ
<laughs>
แต่คือ
สายเก็บกวดสายเก็บกวดก็สายเก็บกวด
<laughs> ไม่รวยจะไปไหนเล่นอย่างนี้
ยังมีแต่ เอส เอ็ม จี เลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวปรับแสงมันนะแสงน้อยนะแม่งทำไมมองไม่ค่อยชัดวะ ปรับแสงหน้าจอน้อยมองไม่ค่อยเห็นเลย
ไปเอารถ
เอเชียหรือเปล่าวะน่าจะ
ไม่ไม่น่าใช้เอเชียหรอเพราะไม่ไม่เคยเล่นเอเชียเลย เมื่อวานนี้ เราเล่นเราก็เลิกเล่นเลยไม่ใช่เหรอพี่เอ็ม
ใช่ใช่ครับ
ให้บอทเยอะจังวะ ปกติเล่นไม่เจอบอทนะ
เฮ้ยคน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 
เฮ้ย ตรงไหนพี่
โอ้โห
กูมาเพียบเลย
ข้างหลังข้างหลัง
มาได้ตามพี่มาป่ะ
ต้องต้องออกมาบอลต้องมาช่วยกูกูอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่แล้ว โอ้โหกูแตก
โดนโซน น็อกหลังหินน็อก
เออสวย
หินน็อก
เฮ้ยโอ้โห
ว่าแล้ว สองลูกติดป่ะ
อะไรเลสโซนเหรอ
ไม่ลูกเดียวเออ
เออเออเออ
ถอยได้พี่ไม่เป็นไรมันไม่ช้าเรามาชุบกัน ออกมาแล้วออกมาเล็งแล้ว
เรา
ตายเลย
อันนี้ตายเลย
ไม่รู้ว่าตีเดียวกันไหม ไม่ไม่เห็นนะ พี่มันมีตัวผู้ชายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ตรงหินเราไปไหนแล้วอ่ะใช่ใช่ใช่ตรงหินไม่เห็นเลยนะ
ไอตัวที่ผมยิง ตรงตรงตรงน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าผมยิงแตกไปอ่าไม่ใช่พี่ยิงน็อกไว้อ่ะ
เออ
ฮะ
อยู่ในบ้านนะป๋า
เนี่ย ผมกับป๋ากำลังช้ากันเลย
ตายหมด ตีนี้ตายหมด
มามาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่ง
เหลือในบ้านเหรอ
บอดโดนยิงละ ใครมีคนไหมอยากได้ของ
มีมีมี
ผมมีผมมี
ไปสองลูก
ขอบคุณครับ พี่เอ็มดูบ้านไว้ดีนะบ้านเหมือนจะมีสองตัว เธอวิ่งออกมาละตรงต้นไม้ต้นไม้ควันเลย
โอเค
ต้นไม้ควัน เฮ้ยหลัง
เฮ้ยหลายตัวนี่
เฮ้ยโดนยิง
ไม่มี
มันยิงหลอกนะระวัง หลอกว่าเหมือนบอท
แตกเลยเหรอ
ขวาเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้านครับ
ต้นไม้ไงตรงต้นไม้ตายยัง ต้นไม้ที่มีควันอ่ะ
นู่นวิ่งไปแล้ว
ยัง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 
มีป๋าตรงนี้
มีนู่นมีนู่นเหรอ ฮะมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่อันนั้นคน
พี่มันให้ยิงนิ่มๆเลยนะ
เฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวในบ้าน
นั่นเออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่
ชุดดำชุดด
ไม่ใช่แล้วพี่มันต้องโดนตีตูดแล้ว
ถ้าอยู่ดีมันวิ่งให้ยิงง่ายจังวะ
ใช่ตัวนั้นน่ะมันเหมือนบอทนะ
แต่มันไม่ใช่คนจริงๆแหละ จำชื่อมันได้
ำตัวสีชมพูนะ
อ๋อเหรอ
เออเหมือนมันเหวอเปล่าเฮ้ย
เอ๊ะนี่ไง ขวาเลย ลงไหม
อือหือ
ล่วงล่วงสีสีดำไหมป๋า
มันมันดัก เออตัวผู้หญิง เมื่อกี้มันดักผมโอ้โหเกือบแตก ดีนะจุกดีดีผมจุกตลอดเวลาเลยเมื่อกี้ ตัวผู้หญิงนะ
ในในในบ้านหรือ
เนี่ยเมื่อกี้มันตายตรงนี้แหละเออ ตัวในบ้านตัวนี้เหรอพี่ใช่ตัวนี้ป่ะ
ตัวในบ้านตัวนี้ครับสีดำสีดำ
ยิงได้ได้ข้างนอกตัวนึงเมื่อกี้
โอ้โห อะไรวะเนี่ยทำไมมันรู้สึกเหมือนมันจะตึงก็ไม่ตึงจะไม่ตึงก็ตึง เฮ้ยพี่เอ็มไถหมดเกินพี่
อยู่ดีก็มา
ฮะ
ของพี่ไถหมดเกินอ่ะ
โหดไงพี่
กูกระสุนผมมีเท่าไหร่หกสิบสี่นัดป๋า
บนเขาพี่มีคน
มาแล้วเหรอ
บนเขาบนเขาตรงนี้
Enemies ahead!
แอบดูเราอยู่เหรอ
เออเมื่อกี้มันวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งหนีมันวิ่งหนีชุดสีชมพูโดนยิงแล้วลบซุกอยู่หลังหิน หินนี้
Enemies ahead!
ขับรถชาร์จได้นะ เดี๋ยวล็อกซ้ายให้เรื่อยๆออกไม่ได้แล้วล่ะน่าจะออกไม่ได้แล้ว
โอเค เอารถเต็ม คุณดูมาคุณดูมา
มายัง เดี๋ยวรอให้
มาแล้วมาแล้วหินไหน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 ขอขอขอรอบขอรอบขอรอบ
นี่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  นี่หน้าเลย
Enemies ahead!
นี่นั่นแหละ ทีมเลย
เฮ้ยเสียงรถใครอ่ะ
เสียงรถพี่เอ้ยเสียงรถผม
เอา
ชนมัน
เสียงรถพี่อะไรล่ะ
มาชนเลย เดี๋ยวดูซ้ายให้ <laughs> โดนไป
ไปวิ่งตามน้ำกับมันเนี่ยกูไปวิ่งตามน้ำกับมันแม่ง
โดน โดนยูซี บอกดูซ้ายให้ก็ออกซ้ายเนาะคนเราดี
โดนจะสิ
เรียบร้อยยูซี่เข้าข้อไปดิ เดี่ยง
หัวแดงอ่ะหัวแดงก่ำแล้วเมื่อกี้น่ะ
อุ๊ยโอ้โหมาเคลียร์ของ โอ้ อันนี้มันรวยมีคูณหกพี่ มีน้ำมีอะไรผมมีคามีคา
มีมี
ตรงไหนพี่
ไหน
ตรงนี้ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
Marked a location.
บน
ไม่เนาะ
นอกแล้วพี่
ตัวเดียว
เออมันมาทีละตัวไง จะมาแก้แค้นให้เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนมันเดี๋ยวเพื่อนมันก็มาชุบแหละ
ไม่จะอยู่แถวนี้ก็วิ่งหนี
ดูมันไว้ก็ได้
เอาแต่เหี้ยเผยยิงแล้ว
โอ้ย
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้ว
เผยยิงแล้ว
ถ้ามันไม่ได้คานหนีเราปล่อยมันไว้ก็ได้ ให้มันบอกเลยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ใจดีปั๊บ
มันแทงกูหรือเปล่าวะ แทงจุ๊บกันกู
หลังกำแพง
มามอบมึงมามอบมึงมามอบ
ร่างกำแพง
มึงมามอบมามอบ
เดี๋ยวรอเพื่อนมันรอเพื่อนมันรอเพื่อนมันเอา
ผมไม่ทันแล้วแหละไปยิงซ้ำไปตั้งหลายนัดแล้วเมื่อกี้น่ะ
เพื่อนมันอยู่ส้วมหรือเปล่า
เอ้ยวะ อะไร
ที่อยู่เหรอ
ส้วมนั่นนะส้วมข้างล่าง
เปิดสู้ไปเอ็ม
น่ะควรแล้วควรแล้ว
เอ็ม ดูดูไม่เห็น
โอ้หลายตัวเลย สองสามตัวเลย
หืม
ในควันน่ะน็อกสอง ตายหมด
หมด ตายหมดเลยช่างซ่อมมาต่างกู
<laughs>
เฮ้ย ยิงเขายิงน่าเกลียดเกินก็เพิ่งเก็บ เอ ดับเบิลยู ไปในกระสุนเหลือเจ็ดนัดนี่ ก็ได้ยิงยังเว้ย
อ๋อนี่แหละ
เออ ไม่รู้ทางซ้ายหรือเปล่า
เฮ้ยมีตัวมีตัวป๋าสองตัวเลย
ขวา
ตรงไหนพี่
ทาง airdrop
โอ้ยิงกระสุนหมด หมด
เฮ้ย
เลยเหรอหมดแล้วมั้งเนี่ยตัวท้ายแล้ว
หมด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 
เอาอันนี้นอนนอนรอนี่เหรอ
ยิงเลย เอ้า
ใช่ใช่
<laughs>
เวลาบทจะหมดแล้วเว้ย
เฮ้ยผมยิงอะไรของผมวะ
ไม่ไม่ไม่กูว่า มันยิงโหดนะ
ไม่ผมมันไม่ได้ผมไม่ได้ยิงมาเลยมันซุกหลังกล่อง
เรา
airdrop กับต้นไม้ ไม่เปิดให้ผมสู้เลย
เหลือกระสุนสามสิบนัดสามสิบเจ็ดนัด
เดี๋ยวคนหนึ่ง
เธออยู่ไหน เธออยู่ไหนให้พี่มากระทะตีพี่พี่พี่ลองกระทะตีพี่
โอเค
ไอ้เนี่ยมันมีตัวหนึ่งอะที่กูยิงตัวสุดท้ายสุดอะที่ไม่ใช่พี่เอ็มยิงนะ ที่ยิงแตกตรงที่ตรงที่ป่าลงไปเก็บของตรงเนี้ย
โอ้
Enemies ahead!
อืม
แบบเพื่อนมันโดนยิงเมื่อกี้มันคงจะงงกูจะทำอะไรดีอะ
เหรอ เออ
อารมณ์แบบนั้นอะ
ไม่ทำอะไรสักอย่าง
แบบ
มันนั่งยิงรถตึ๊ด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 เมื่อกี้เนี่ย
ไง
นึกว่าบอลแกล้งแล้วนะ
ถามว่า ตัวนี้ควรขึ้นเลย
อยู่ตรงนี้อยู่ไหนผมจะกระทะใส่มัน
แต่เดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวผมกำระเบิดวิ่งไปหามันได้ไหม
อะไรนะคามิกาเซ่เหรอคนบริษัทกูโคตรชอบเล่นเลยนะมีคามิกาเซ่อะไอเวลาเล่นไอพอยพอยเมชั่นอะ ไอที่ยึดยึดยึดพอยอะ
กำ กำระเบิดไปเลย
เออกำเบิดวิ่งเข้าไปเลยมันอยู่ในพอยต์กันหมดเนาะไอ้ระเบิดใครอะควรใคร
อืม
ก่อนผม
ว้าว เปิดตัวนึงเขาโคตรโหดเลยทำไงเนี่ย
ก็
อืม
กูเปิดงานไง
โอ้ยโทษโทษโทษ นั่น
ยิง
บอสกระทะเหล็ก
ถึงประตูก่อน
เสียงประตูแตกผมก็ตกใจนึกว่าแต่คนคานอยู่ใกล้ๆ
อืม
เขาไม่ออกมาเหรอ
อืม
もう諦めたんじゃないですかฮะ
ไม่ยิงประตูเฉย
ซ้อมยิงซ้อมยิงประตูเหรอซ้อมยิงเหรอ
อยู่ในส้วมเปล่านะ
ขาส้มขาส้
ไม่เจอ
ม
อยู่ไหนนะ
ทาเอากระทะเอากระทะมาย่องก่อน ข้างล่างเหรอดำน้ำหรือเปล่า นี่คือแบบสายเกียนไง แม่งดำน้ำอยู่แค่ เนื้อกูไม่สู้มันเนี่ย
กินน้ำแป๊บ ทำใจ งูเปล่าว่า
ไอ้ฝั่ง W ฝั่ง W นี่วิ่งวิ่งหามันหมดเลยใช่ไหม
ยังยังระวังนะ อย่าแยกกันมากก็ไม่ดีนะ จะโดนเก็บทีละตัว
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่ฮัลโหล
ไหนพี่เอ็ม
มานี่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 มามา
เฮ้ย บอล
มาตรงที่กูยืนอยู่
พี่เอ็มใจเย็นพอพอเดี๋ยวมันตื่น
มา
ไม่ไม่ผมยิงบ้านเฉย
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันตื่น
มา มานี่มานี่นี่เอ้ยป่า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 ลงปีนหน้าต่างเข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งดิเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
ๆยังไม่ตื่น
อาจารย์ตื่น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 
เห็นยังอันนี้ สวัสดี สวัสดีช่องซ่อมประตู
ดึงดึงดึง
ไม่ยิงเหรออันนี้อันนี้
ดึงดึงดึง
ไม่ยิงจริงเหรอ
เฮ้ยอย่าพึ่งนะ
เอ้ยไม่ยิงนะนี่ขยับแล้วขยับแล้วเอ้ยลุกขึ้นแล้ว
ไอ้หนอนเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยวิชาเส้าลิ้นวิชาเส้าลิ้น ปกปักปกปัก
เฮ้ยโทษซัดไปแล้ว
เมื่อกี้ให้บอลเนี่ยผมให้บอล <laughs> ผมไม่จุก
แต่ไม่แฟร์เลยโอ้โห เอ ดับเบิลยู เอ็ม สิบหก เอ้ย เอ็ม โอ้โห
<laughs> ชอบอ่ะผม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 แม่งมีการไม่ยิงนะมีการลุกขึ้นก่อน
ช่างซ่อมประตู นอนเนียนเลยนะ
เออ
เฮ้ยมันก็ไม่ยิงโอ้เราวิ่งผ่านแล้วเลยเรามันมันไม่ยิงเลยเนี่ย
มาฆ่าผมฆ่าได้แล้วพี่